ขออนุญาตขออนุญาตยืนนะ จะได้ นิดหน่อยนิดหน่อยนะฮะนิดหน่อย ครับ กับท่าน ท่านพลเอกสิทธิมงคล ท่านกรรมการบริหารพรรค ท่านสส ชัยนควาน มันเพียงจิต ท่านสมาชิก ท่านตัวแทนกกตจังหวัดอำนาจเจริญ ตลอดจนผู้มีเกียรติทุกท่านครับ วันนี้เป็นวัน สำคัญนะฮะวันหนึ่งของพรรคไทยก้าวหน้านะฮะที่จะมีการจัดตั้งสาขา พรรคไทยก้าวหน้า
รอรอ
ฮัลโหลฮัลโหลขออภัยนะฮะ จัดตั้งสาขาพรรคไทยก้าวหน้า จังหวัดอำนาจเจริญนะซึ่งเป็นสาขาที่หกนะครับ วันนี้สมาชิกของเราก็มากันอย่างพร้อมเพรียงนะฮะ ถือว่าเป็นไปตามระเบียบนะฮะการจัดข้อบังคับของพรรคในการจัดตั้งสาขาพรรคการเมืองนะฮะ ซึ่งถือว่า เป็นเรื่องที่สำคัญสำหรับพรรคการเมืองนะฮะที่จะต้องมีสาขาพรรค เพราะสาขาพรรคนี้นี่ก็จะมีบทบาทหน้าที่ในฐานะถือว่าเป็นตัวแทนของพรรคนะในการที่จะ ดูแลทุกสุขดูแลปัญหาของพี่น้องประชาชนในพื้นที่หรือในจังหวัดนั้นๆนะฮะดังนั้นวันนี้ทุกท่านก็ถือว่าเป็นสมาชิกของพรรค แล้วก็ มีความตั้งใจร่วมกันนะที่จะทำการเมืองนะฮะ ในนามของพรรคไทยก้าวหน้านะฮะ วันนี้ก็ถือว่างั้นผมก็คงจะต้องไปนะฮะตามระเบียบวาระนะฮะเพราะว่าระยะเวลาค่อนข้างจะมีจำกัดแล้วก็เจ้าที่กกตก็วันนี้มาร่วมสังเกตการณ์ด้วยนะครับ งั้นผมไปนะฮะไปที่ระเบียบนะฮะ ไปที่ระเบียบการเลือกตั้งนะคณะกรรมการเลยนะฮะตามระเบียบข้อบังคับนั้นเนี่ยนะฮะ ก็จะต้องมีการเสนอชื่อนะครับเสนอชื่อบุคคลที่ สมควรหรือบุคคลที่เหมาะสมนะฮะที่จะมา เป็นกรรมการของพรรคนะครับ ซึ่งในครั้งนี้